ยอซองสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเราจะ มาแกะข้าวโพดด้วยกันนะคะโดยที่เราจะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะคะที่ คนม้งนะคะเขานิยมกันนะคะนำมาใช้ในการแกะ ข้าวโพดนะคะ เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะคะเวลาที่เขาแกะเนี่ยเขามีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะก็ก่อนอื่นนะคะเราจะนำ ไม้ที่แกะข้าวโพดตัวนี้นะคะนำมาวางไว้นะคะ ให้มันแน่นๆนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ จะนำ ข้าวโพดนะคะที่เราจะแกะนะ ก็ อันนี้นะคะต้องจับข้าวโพดให้แน่นๆนะคะแล้วก็ดันลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับด้านด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เหลือในปริมาณที่น้อยเราก็จะใช้มือแกะนะคะ ก็ การแกะข้าวโพดแบบนี้นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะที่ ถ้าสมมุติว่า เราต้องการแกะข้าวโพดนะคะในปริมาณที่เยอะนะคะก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเรานะคะจะแกะอันสองอันนะคะก็เรา สามารถที่จะใช้มือแกะนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ เครื่องมือช่วยก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการในปริมาณที่มากเนี่ยค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์แบบนี้ช่วยนะคะ ถ้าไม่งั้นนะคะ เราใช้มือ ทำอย่างเดียวนะคะก็จะทำให้มือของเรานะคะเป็นแผลได้เนาะ ก็ถ้าสมมติว่าแกะอันสองอันก็น่าจะได้อยู่นะคะแต่ถ้าแกะในปริมาณที่เยอะๆนะคะเราต้องใช้อุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ ช่วยนะคะ เพื่อให้แบบ ลดเวลานะคะลดเวลาในการทำงานนะคะแล้วก็ มือของเราจะได้ไม่เป็นแผลนะ แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างที่บอกนะคะถ้าสมมุติว่าเรา จะแกะประมาณ อันสองอันแบบนี้เราใช้มือแกะก็ได้เนาะเนี่ย ที่จริงก็ใช้มือแกะได้นะอันสองอันเท่านั้นนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเรา แกะในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็ที่แนะนำเลยก็คือควรจะใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะเพราะว่า ถ้าสมมุติว่า เราใช้มืออย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้มือของเรานะคะ ปวกเมื่อยก็ได้ หรือว่าไม่งั้นก็ <laughs> ที่แน่ๆเลยคือถ้าสมมติว่าเราใช้มือแกะในปริมาณที่เยอะๆนะคะก็จะทำให้ มือของเราเนี่ยที่แน่นอนเลยก็คือเป็นแก้วแน่นอนนะคะเดี๋ยวแก้วจะขึ้นมา บริเวณ มือแล้วก็จะทำให้ปวดแสบปวดร้อนอะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นนะคะถ้าจะให้ดีเนาะก็คือเราควรจะมีอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการ แกะข้าวโพดดีกว่าถ้าแกะในปริมาณที่เยอะนะคะก็ จะทำให้เรา ลดเวลานะคะในการทำงานด้วยแล้วก็ จะทำให้แบบ เรานะคะได้ข้าวโพดนะคะ ได้ข้าวโพดเยอะด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมือของเราก็จะได้ไม่ต้องเป็นแผลด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการ แกะข้าวโพดแบบไม้แบบนี้นะคะก็ที่สำคัญคือเวลาเราทำแบบนี้เราต้อง จับข้าวโพดนะคะให้แน่นๆนะคะ ให้แน่นๆนะ แบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆกลับข้าวโพดนะคะ กลับไปด้านที่มีข้าวโพดนะคะไปถูกับ กับบริเวณที่เป็นเหล็กตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะที่เป็นเหล็กตรงนี้นะถูให้มัน ให้ เม็ดข้าวโพดนะคะไปโดนกับเหล็กตรงนี้นะคะเพื่อให้เม็ดข้าวโพดหลุดออกมาเนาะก็จะหลุดลง ที่รูด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเวลาเรา ใช้อุปกรณ์แบบนี้นะคะ เราต้องระมัดระวังด้วยนะคะอย่างเช่น แบบนี้นะคะ ก็ การ แกะข้าวโพดแบบนี้นะคะเราต้องจับให้แน่นๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ ที่สำคัญก็คือว่า เรา ต้องระวังนิ้วมือของตัวเองด้วยนะคะ ต้องระวังนิ้วมือของตัวเองด้วยนะคะอย่า ไปให้นิ้วมือของตัวเองนะคะเข้าไปใน รูหรือว่าไปโดนเหล็กตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าโดนเหล็กตรงนี้ถามว่าเหล็กตรงนี้คมไหมไม่คมนะคะมันไม่คมเลย แต่ว่าถ้าไปโดนเหล็กตรงนี้อาจจะทำให้มือของเรานะคะ ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะแล้วก็ ที่สำคัญนะคะ หนูก็เห็น เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะที่ทำช่อง YouTube นะคะ เขาก็มีการทำอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการแกะข้าวโพดเนาะ ก็มีหลากหลากหลายรูปแบบนะคะที่ เขานิยมกันทำนะคะแต่ว่า แล้วก็เขาลงช่อง YouTube ให้เราได้ดูนะคะ แต่ว่าของอ่าหนูในวันนี้นะคะก็ จะ เอาอุปกรณ์นะคะของพี่น้องม้งเนาะที่เขานิยมใช้กันนะคะ มา แกะข้าวโพดให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้หนูก็ตั้งใจที่จะแกะข้าวโพดด้วยนะคะเพราะว่า ข้าวโพดที่หนูแกะในวันนี้นะคะหนูจะนำไปเลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงไก่เนาะ ก็จะเป็นไก่ที่ตัวใหญ่ๆแล้วนะคะไม่ใช่ไก่เล็กนะ ก็อย่างที่บอกนะคะเวลาที่เรา ทำแบบนี้เราต้อง กลับด้านนะคะแล้วก็ พยายามจับข้าวโพดนะคะให้แน่นๆนะอย่าให้มือของเรานะคะไปถูกับ เหล็กตรงนี้นะคะเหล็กตรงนี้มันที่จริงมันไม่มันไม่คมนะคะ มันไม่คมเนาะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าให้มือไปโดนนะคะถ้าโดนข้าวก็อาจจะทำให้มือของเรานะคะ เป็นแผลนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะก็อุปกรณ์ทุกอย่าง <laughs> ที่เราใช้นะคะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้แบบอ่า อย่าให้ โดนกับมือของตัวเองนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะต้องกลับด้านนะคะค่อยๆกลับด้านไปแล้วก็ ค่อยๆถูไปเนาะ อันนี้ก็เหลือในปริมาณที่น้อยแล้วนะคะเราก็จะใช้มือแกะเนาะ ก็ไม่เยอะละ ก็จะใช้มือแกะนะค่อยๆทำไปค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ อ่าต้อง ระมัดระมัดนับ <laughs> ระมัดระวังมือของตัวเองนะคะช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไม พูดก็พูดมันแบบยังไงก็ไม่รู้อะถูกๆผิดๆเลย นะคะค่อยๆใช้มือแกะเนาะถ้ามันเหลือน้อยแล้วนะคะ ค่ะนี่เราก็ แกะมาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> ก็ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เหลือไม่กี่อันละแป๊บเดียวมันก็น่าจะหมดแล้วค่ะ แต่ ก็ ถือว่า ใช้เวลาเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่ใช้เวลานะ ใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าก็ยัง ดีนะคะที่เรามีเครื่องมือช่วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเครื่องมือช่วยนี่ คงจะ ไม่ทำได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าได้เป็นกองใหญ่ๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะนำไป เลี้ยงไก่นะคะ อันนี้นะ ปกติก็ถ้าสมมติว่าเป็นไก่ตัวเล็กๆนี่เราจะต้องนำไปโม่อีกทีนะคะ แต่อันนี้ เราจะไม่นำไปโม่แล้วค่ะเราจะนำไปแบบ ให้ไก่กินเลยนะคะ ก็น่าจะหมดละ รอบนี้หมดแล้วถือว่าได้เยอะไหมก็เยอะนะคะ เยอะด้วยนะคะ อันนี้เราก็ได้อาหารให้ไก่แล้วนะคะ ยังไงก็ อยู่ช่วงที่ไก่อยากกินหรือว่าช่วงเย็นๆอะไรประมาณนี้เนาะที่ไก่มาเนี่ยเราจะเก็บแล้วก็นำไปเลี้ยงไก่นะคะ ก็ถือว่าได้เยอะนะคะไม่ใช่ไม่เยอะ อันนี้ใช้อุปกรณ์ช่วยเนาะถ้าถ้าสมมุติว่าไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยใช้มือทำนี่ คงจะแบบ อย่างที่บอกนะคะ มืออาจจะเป็นแก้ว <laughs> หรือว่าเป็นแผลไปเลยก็ได้นะคะ ทำในปริมาณที่เยอะเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่เยอะนะเมื่อกี้ก็ทุกคนก็ได้ดูแล้วนะคะ เป็น ข้าวโพดที่ยังไม่ได้แกะนี่เป็นกองเลยนะคะแต่อันนี้คือแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ อย่างที่ให้ เอฟ ซี ทุกคนดูนะคะ ก็ได้กองหนึ่งนะ <laughs> ก็คงจะเลี้ยงไก่ได้ประมาณเป็นเดือนนะคะ อันนี้นะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ